ท่านผู้ชมครับ วันนี้ใน Facebook ของคุณวาสนานาน่วม นะผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหาร ก็โพสต์บอกนะครับว่ารายงานการข่าวสนามยืนยันชัดคำสั่งให้ทหารเขมรวางสนามทุ่นระเบิดเครื่องกีดขวางทางทหารตามช่องทางที่คาดว่าฝ่ายไทยจะเคลื่อนที่ ผ่านเข้าหาฝ่ายกัมพูชา ปฏิบัติการวางทุ่นระเบิดเริ่มจากพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตช่องบก เชิงเนิน469ไปถึง570เนินโนเนมเป็นลำดับ แล้วก็ขยายพื้นที่ต่อเนินข้างเคียง จนกระทั่งทหารไทยเหยียบกับระเบิดในพื้นที่เนิน481ต่อจากพื้นที่นั้นเมื่อวันที่16กรกฎาคมที่ผ่านมา มีรายงานจากหน่วยความมั่นคงในพื้นที่บอกว่าเมื่อวันที่1มิถุนายนที่ผ่านมา 16:40 น.ได้รับรายงานว่า กองพลน้อยสนับสนุนที่9ของทหารกัมพูชามีคำสั่งให้หน่วยทหารช่าง วางสนามทุ่นระเบิดและเครื่องกีดขวางทางทหารไม่ทราบชนิดตามช่องทางที่คาดว่าฝ่ายไทยจะเคลื่อนที่เข้ามา โดยเริ่มวางสนามทุ่นระเบิดในพื้นที่ด้านหน้าแนวบังเกอร์หลุมบุคคล และคูติดต่อของทหารกัมพูชา ตั้งแต่บริเวณจากจุดรอยต่อ3ประเทศไทยลาวกัมพูชา เชิงเนิน469ไปถึงพื้นที่เนิน570โนเนมเป็นลำดับและทำต่อไปในพื้นที่อื่นๆในเนินข้างเคียง และให้ผู้บังคับหน่วยทหารกัมพูชาในแนวหน้ากำชับกำลังพล ห้ามเดินออกจากแนวบังเกอร์คูติดต่อไปยังพื้นที่ด้านหน้าเป็นอันขาดเพื่อความปลอดภัยนะฮะ8 มิถุนายนมีการเจรจากันและทหารกัมพูชายอมถอนกำลังที่มั่นแนวหน้าและกบคูเด็ดถอยออกไป จนกระทั่งมีการตรวจสอบแล้วพบว่าทหารกัมพูชาติดตั้งสนามทุ่นระเบิดบริเวณเนินโนเนม120 ลูก 15 กรกฎาคมทหารช่าง 6021 ตรวจพบทุ่นระเบิด PMN 4 ลูกใกล้กับช่องบก และสนามทุ่นระเบิดใหม่ นะฮะ16 กรกฎาคมทหารไทย3นายเหยียบทุ่นระเบิดได้รับบาดเจ็บ นี่ฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าสรุปอย่างที่พี่วาสนาโพสต์มาเนี่ย ก็เหมือนกับเขารู้มาว่ากัมพูชามีการ มีคำสั่งเรื่องนี้
อืม
ในการวางแนวของระเบิด ตรงพื้นที่ที่ทหารไทยลาดตระเวนแล้วก็กำชับ ทหารของตัวเองว่าอย่าข้ามไปตรงนี้นะห้ามเดินข้ามไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็พอเรามีข่าวแบบนี้15 กรกฎาคมทหารช่าง ก็ไปตรวจเจอ PMN
อืม
นี่ก็คือระเบิดแบบเดียวกับที่ทหารไทยเหยียบนะฮะ15เนี่ยไปเจอ4ลูกใกล้กับช่องบกนะฮะและก็สนามทุ่นระเบิดใหม่ พอวันรุ่งขึ้น อันนี้โดนเหยียบจริงเลย เหยียบจริงเลยนะฮะ และถ้าเป็น PMN เนี่ยมันก็หมายถึงว่าเป็นระเบิดใหม่
อืม
เดี๋ยวนะ
อืม
อันนี้ ทางพี่วาสนาโพสต์ไว้เนี่ยค่อนข้างชัดมากนะฮะ
วันนี้ท่านพลโทบุญสินพาดกลางนะฮะแม่ทัพภาคที่2ก็เดินทางไปที่ปราสาทตาเมือนธม
ใน ครับ
ตอนนี้ท่านก็ไปเป็นตัวแทนรับมอบสิ่งของบำรุงขวัญนะจากนู่นนี่นะวันนี้ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็ให้สัมภาษณ์ความเห็นนะจากเรื่องของกับระเบิด ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลการตรวจสอบ ว่าเป็นระเบิดเก่าหรือระเบิดใหม่แต่จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีทั้งเก่าและใหม่ผสมกัน คำว่าเก่าคือระเบิดเก่าโดยสภาพเช่นขึ้นสนิม
ไปแล้ว เขาบอก
ใหม่
ก็ไม่ได้
คือระเบิดที่มีสภาพใหม่
แต่ถ้าวางจริง
โดยพื้นที่นี้เคยเป็นสมรภูมิการสู้รบมาก่อน ย่อมมีระเบิดเก่าตกค้างอยู่เป็นจำนวนมากขณะเดียวกันก็อาจจะมี ระเบิดที่ถูกนำไปวางใหม่ นะ หลังเหตุปะทะที่ช่องบก
ของผู้นำ
เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาถ้าถามว่าเป็นไปได้หรือไม่
ผู้นำ ก็
ที่การวางกับระเบิดของกัมพูชาในลักษณะนี้มีจุดประสงค์เพื่อจะรุกเข้ามาในพื้นที่ของไทยเรื่อยๆมองว่าตามยุทธวิธีการรบแบบเก่าก็เป็นได้
ก็ป้องกันแนวชายแดน
นะ ถ้าหากผลการตรวจสอบพบว่าเป็นการวางกับระเบิดใหม่
เก่า
จะต้องส่งเรื่องนี้ไปประท้วง
ยาวแต่ว่า
ยัง UN
ผิดอยู่แล้ว
หรือองค์การสหประชาชาติเนื่องจากผิดข้อตกลงสนธิสัญญาออตตาวาซึ่งลงนามเมื่อปี
ซึ่ง ผ่านกองทัพบกแล้วก็ไปที่
1997 นะ นี่ครับท่านผู้ชมฮะ
UN ต่อซึ่ง UN อยู่ที่แนวความคิดของผู้นำเขาครับถ้าผู้นำเขาให้แนวคิดก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าเป็นไปได้
เป็นไปได้ เป็นไปได้ไหมว่า
ต้องดูสภาพ
เป็นไปได้ไหมว่ามาวางหลังจากที่เคลียร์กันแล้วที่ช่องบก
เป็นไปได้ครับ
เขาต้องการวางกับระเบิดเพื่อที่จะขยายดินแดน
เพื่อป้องกันแนวชายแดนก็ป้องกันแนวชายแดน
ให้ลึกเข้ามาเรื่อยหรือเปล่าฮะ
เพราะว่าป้องกันแนวชายแดนซึ่งใช้วิธีเก่าๆซึ่งมันผิดสนธิสัญญาออตตาวาตัวนี้มันผิดอยู่แล้ว นะครับซึ่งตัวนี้เราต้องให้กต.ถ้าจริงนะครับ ให้ต้องผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์แล้วเราต้องให้ผ่านกองทัพบกแล้วก็ไปที่กระทรวงต่างประเทศไปที่ UN ต่อซึ่ง UN เขาจะเป็นหน่วยงานที่ <coughs> ควบคุมสนธิสัญญานี้อยู่ครับจะต้องดูวันนี้ครับทางผู้เชี่ยวชาญเขาจะวิเคราะห์โดยมีหลักวิชาการของเขาพื้นที่ตารางเมตรหนึ่งเจอกี่ลูกอะไรต่างๆและต้องดูว่าเก่าหรือใหม่ด้วย UN เขาก็ใช้มาตรการอาจจะมีมาตรการหลายๆอย่างที่จะ อาจจะแซงชั่นหลายๆอย่างเพื่อคุณเนี่ย ไม่ทำตามกติกาสากล ตามที่สนธิสัญญาได้ตกลงกันไว้เขาก็คุยกันแล้วว่า มาตรการ จากเบาไปหาหนักก็คือให้คุณเนี่ยรับผิดชอบคนของคุณ ครับ
อืม
ครับ
แล้วจากกรณีที่มีวัตถุต้องสงสัยอะครับผมที่อยู่ฝั่งของเขาเองอะถัดจากต้นขี้เหล็กที่กรณีเหมือนกล้องวงจรปิดที่หันมาทางปราสาทตามธมของเราอย่างเงี้ยท่านได้รับรายงานหรือยังหรืออะไรยังไงครับ
ตอนนั้นมันอยู่ในเขตของเขาฮะเราถ้ามีจริงก็เป็นผิด MOU ก็คือทำอุปกรณ์หรือวัตถุสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เพิ่มเติมจากปี 43 ไม่ได้ เราก็ต้องประท้วงไปเราก็ต้องพิสูจน์ทราบ
ซึ่งจะต้องพิสูจน์ทราบ
ใช่ครับใช่ครับว่าจริงเท็จยังไงแล้วคุย ให้ผบ.หน่วยได้คุยกับฝั่งโน้นครับ
ถ้ามันเป็นกล้องจริงๆนี่มันจะสร้างความเสียหายให้กับเรายังไงบ้างครับท่าน
กล้องก็คือสังเกตความเคลื่อนไหว
อืม
จับผิดของฝ่ายบุคคลที่เกี่ยวข้อง ก็เหมือนกับกล้อง
อืม
CCTV เราปกติเรา ตามหัวเมือง
อืม
เหมือนปกติเพื่อที่จะดูพฤติกรรมของกำลังพลเขาด้วย
อืม
พฤติกรรมของชาวบ้านด้วยมันก็มีข้อดีนะครับ
ครับ
เพื่อจะกลับมาในเรื่องดำเนินคดี
นี่อันนี้ก็คือล่าสุดท่านผู้ชมฮะจาก
อืม
ทางพลโทบุญสินพาดกลาง นะฮะคำถามของนักข่าวนี่นะฮะถามไปเนี่ยระยะหลังเนี่ยโดยเฉพาะวันนี้ ท่านดูจะ ยอมรับโดยสภาพโดยท่าทีของคำตอบนะอย่างเช่น วันนี้เรื่องของกับระเบิดนะฮะ ก็บอกว่า มันเป็นไปได้ทั้งระเบิดเก่าหรือว่าระเบิดใหม่ระเบิดเก่าเนี่ยมันอาจจะเป็นระเบิดเก่าโดยสภาพคือมันขึ้นสนิมใหม่นี่ก็อาจจะเป็นระเบิดที่แบบ ไปวางใหม่ หลังจากไหนฮะไปวางใหม่หลังจากการปะทะกันที่ช่องบกนะท่านผู้ชมฮะ
เขาจะวิเคราะห์
ท่านบอกนะ หลังจากการปะทะเมื่อ 28 พฤษภาคมนะระเบิดนี้อาจจะนำไปวางใหม่ วางทำไมฮะ วางเพื่อป้องกันเขตแดนของตัวเอง วันนี้ท่านให้สัมภาษณ์นะดูชัดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเห็นไหมท่านผู้ชมฮะ หลังจากที่วันแรกเลยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อคืนนี้ วันแรกที่เราโดนระเบิดเนี่ย บอกว่าเป็นไปได้ผมได้รับรายงานว่าเป็นระเบิดเก่าตกค้างมาตั้งแต่การสู้รบเมื่อ10 กว่าปีก่อนเกือบ20 ปีก่อน
อืม
แต่มาวันสองวันนี้นะ ไม่อยากจะพูดว่าพอคุณวาสนานาน่วมหรือว่ามีรายงานข่าวว่ามันเป็นระเบิดที่วางใหม่ท่านก็อ้อมแอมอ้อมแอมปรับทีท่าว่าอาจจะเป็นระเบิดใหม่
อืมอืม
นับวันนะผมจะบอกให้ว่า นับวันเนี่ย เขาจะเชื่อถือข้อมูลของคุณวาสนานาน่วมมากกว่าเชื่อท่านนะ แล้ววันนี้ถามต่อนะท่านผู้ชมฮะ ถามว่า มีการกัมพูชาเนี่ย มีการนำนายทหารนอกเครื่องแบบและมีการจัดตั้งนักท่องเที่ยว ที่ไม่ใช่พลเรือนหมุนเวียนกันขึ้นมาที่ปราสาทตาเมืองธม แม่ทัพภาคที่2บอกไงฮะ บอกว่าในเรื่องนี้ก็พอจะรับทราบแล้วนะ
อ้าว
อยู่ในข้อตกลง เท่าที่ดูท่าทีทหารที่ขึ้นมาส่วนมากจะเป็นทหารที่พักเวรมีการถอดเครื่องแบบขึ้นมาเยี่ยมชมปราสาท <laughs> นี่ท่านตอบแบบนี้นะฮะคือท่านมองเป็นเรื่อง ชิวๆ ทหารเขาพอออกเวรแล้วเปลี่ยนไปพลเรือนแล้วขึ้นมาเที่ยวปราสาทตาเมืองธม ท่านบอกว่าเขาขึ้นมาเยี่ยมชมปราสาทส่วนนักท่องเที่ยวที่มีการจัดตั้งอื่นๆเบื้องต้นมีการประสานกับทหารกัมพูชาแล้วว่า ให้พวกคุณน่ะดูคนของคุณด้วย
ผู้นำเขาให้แนวคิดก็
ท่านแม่ทัพภาคที่2ของเราเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบเป็นเรื่อง ชิวๆ
เป็นเรื่องเล็กๆ
เป็นเรื่องเล็กๆมันมีเหรอฮะท่านบุญสินฮะ ทหารกัมพูชาพอออกเวรแล้วเนี่ยเฮ้ย
เพื่อป้องกันแนวชายแดน
ใส่เป็นไพรเวทนะแล้วก็ขึ้นมาเที่ยวปราสาทตาเมืองธม
<laughs> คือทำแบบนี้เราก็รู้เจตนาแล้วนะ
มีเหรอฮะ
ใช่ไหม
มีเหรอฮะ แล้วก็มาถึงคำถามที่เมื่อสักครู่นี้ ผู้สื่อข่าวถามว่าตอนนี้เนี่ย กัมพูชาเนี่ยมีการแอบติดตั้งกล้องวงจรปิดบนต้นไม้แล้วก็หันกล้องเนี่ยฮะหันกล้อง มาทางฝั่งเรานะ แม่ทัพภาคที่2คนนี้แหละบอกว่าก็ต้องดูว่าผิดเงื่อนไขข้อตกลงใน MOU 43 หรือเปล่าถ้าผิดก็ต้องประท้วงไป แต่เป็นเรื่องปกติที่มีการติดตั้งกล้องซึ่งอาจจะมีวัตถุประสงค์เพื่อสอดส่องดูพฤติกรรมทหารของตัวเองนักท่องเที่ยวรวมไปถึงคนของฝั่งไทยว่าจะลุกล้ำเข้าไปในดินแดนผิดข้อตกลงหรือไม่แต่ยืนยันว่าไม่มีผลต่อแผนปฏิบัติการของกองทัพไทยนะครับนี่ฮะแต่พอซักถามไป ถามว่าทำอย่างนี้มันเหมาะสมไหมมันจะดูลาดเรามันจะดูเห็นการเคลื่อนไหวสับเปลี่ยนกำลังของเราไหมนะฮะ ท่านพลโทบุญสินจะบอกเดี๋ยวจะดูนะว่าผิดข้อตกลงไหมถ้าเกิดผิดก็จะประท้วงไป ดูสิฮะ
อยู่ที่แนวความคิดของ
ดูสิพลโทบุญสินเห็นไหมฮะ
เขาครับ ถ้าผู้นำเขาให้แนวคิดก็
มัน ดูทุกอย่างมันดูแบบ
ผมว่าเป็นไปได้
คือเหมือนกับไม่พร้อมที่จะมีการตอบโต้ไม่พร้อมที่จะมีการประท้วงให้ฝ่ายนั้น มันแบบ เกรงใจหรือหวาดเกรงเราบ้างเลย ดูแบบง่ายๆสบายๆดูทุกอย่างมันเป็นเรื่องธรรมดาหมดนะฮะ
อืม
ซึ่งมันผิดสนธิสัญญา
ดูท่าทีพลโทบุญสินเนี่ยนะ ตอนเกิดเรื่องที่แพทองธารไปพูดว่า
ถ้าจริงนะครับ
อยู่คนละฝั่งกับท่านเลยเนี่ยนะ
ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์
ตอนนั้นดูท่าที
ผ่านกอง
ยังดูเข้มแข็งแข็งกล้าวมากกว่านี้นะแต่พอหลังจากนู้นปุ๊บเนี่ย นับวันนับวันท่าทีของ
ต้องดูวันนี้
แม่ทัพภาคที่2เนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญ
ดูอ่อนลงไปนะอ่อนจนน่าตกใจอ่อนจนรู้สึกว่า ถ้าเราเป็นทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนหรืออยู่ตรงปราสาทเนี่ยเราก็จะต้องรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแม่ทัพของเรา
แซงชั่น
ท่าทีมันอ่อนขนาดนี้ ยัง
ไม่ทำตามกติกาสากล
ไอการติดกล้องวงจรปิดแล้วหันมาที่ปราสาทเนี่ยท่านจะบอกว่าเขาคงดูคนของเขามั้งดูทหารของเขาว่าทำหน้าที่ดีหรือเปล่าดูว่านักท่องเที่ยวของเขามาเที่ยวที่ปราสาทตาเมืองธมแล้วเป็นยังไงบ้าง มันเป็นเหตุผลที่ มันไม่ใช่แบบนี้ ใช่ไหมมันไม่ใช่แบบนี้
ท่านคือท่านมองโลกสวยมาก
โอ้โหสีชมพูเลยโอ้โห
มองโลกสวยนะฮะ มองเหมือนกับนักท่องเที่ยวอ่ะ ไม่ได้มองเหมือนทหารนะก็แล้วแต่ท่านฮะ เราก็ได้แต่รายงานนะผมจะพยายามรายงานว่าท่านบุญสินภาคกลางเนี่ย เดี๋ยววันต่อวันเนี่ยให้สัมภาษณ์ยังไงโทนเป็นยังไงจะรายงานให้ทราบนะแล้วก็ขออนุญาตตั้งข้อสังเกตไปบ้างนะ ก็เป็นความเห็นส่วนตัวฮะแล้วก็ท่านผู้ชมก็ ตัดสินกันเราเองแต่ผมบอกเลยว่าระยะหลังเนี่ย เขาจะเชื่อถือข้อมูลของสื่อมวลชน
อืม
สื่อมวลชนก็พยายาม เช็คข่าวโทรศัพท์ไปถามแหล่งข่าวคนนั้นคนนี้ เขาไม่ได้ค่อยเชื่อถือคัดท่านนะอย่างคุณวาสนานาน่วมเห็นไหม วันหนึ่งมีความคืบหน้าที่มันมีรายละเอียดเฉพาะเจาะจงมากเลย และคนก็เชื่อถือ
อืม
นะฮะ มันเป็นไปในสภาพนี้แล้วอ่ะ
เออ เป็นเพราะ เดิมทีท่านเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะหรือ พอหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วนายกพลาดท่าเสียทีเนี่ย มันมีนักการเมืองคนไหนมาคุยกับท่านหรือเปล่า
อืม
ให้มีท่าทีลงมาเป็นแบบนี้
อืม
มันมีไหม
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ท่านต้องคิดนะไอ้นักการเมืองพวกนั้นเนี่ยอย่าไปเชื่อมันมาก นะฮะท่านเป็นทหารอาชีพนะฮะเคยมีท่าทีที่แข็งกร้าวรักษาอธิปไตยเป็นหัวหน้าของทหารหารอีกหลายต่อหลายคนเนี่ยท่าทีเป็นยังไงก็ต้องเป็นแบบนั้นนะ
อืม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ